สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> โอ้ย มากะแอมแฮมใส่กันแล้วเนาะค่ะเนาะ อาแฮมอาแฮมทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะแอมแฮมน้องตายเนาะอาแฮมพี่เพนเนาะอาแฮมพี่จ้าเนาะอาแฮมพี่ดาว <coughs> อาแฮมแม่ไอดาอาแฮมพี่เล็กเด้อค่ะพี่เล็กอ่ะเออว่าโอ้ยเอิ้นแต่ผู้นั้นผู้นี้มาเอาบ่เอิ้นเอื้อยเนาะ นี่เอิ้นพี่เล็กเนาะค่ะพี่เล็กมากค่ะ มามาค่ะพี่เล็ก <laughs> หมุนผิดทาง มากินตำข้าวปุ้น มักพริกปลูกเองค่ะพี่น้องมักพริกปลูกเอง มื้อนี้ได้กินฝีมือฝีมือในการปลูกของเจ้าของแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> ปลูกยากได้ค่ะมักพริกเนี่ยปกติย่าปลูกมักพริกบ่ค่อยได้กินหมากเนาะ บ่ว่าสิเป็นมักพริกหรือมักหุ่งค่ะพี่น้อง ปลูกไว้บ่ค่อยได้กินหมากค่ะ แต่ว่าปีนี้หันดวงดีเนาะค่ะ ปลูกพริกได้กินหมากค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกแล้วบ่กินอันบ่ได้กินหมากค่ะต้นกูดบัด <laughs> ต้นก็กูดได้ตัด <coughs> ตัดทิ่ม บัดนี้ตัดขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อเออหึมอาแฮมอยู่ ตัดทิ่มแล้วก็ปล่อยให้โป่งใหม่ค่ะพี่น้องติดหมากค่ะ <laughs> จักว่าฮอร์โมนไข่จักว่าฮอร์โมนนมจักว่าฮอร์โมนปลาร้า นำใส่น้ำกันเบิดเลยเนาะค่ะมาค่ะพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะตื่นเช้าขึ้นมาค่ะบ่ค่อยมีเสียงค่ะ นำๆเลยค่ะพี่น้องตำ ตำข้าวปุ้นซื่อๆนี่ล่ะค่ะ ตำข้าวปุ้นใส่กุ้งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ มันแบบว่ามื้อวานนี่กินหยังก็บ่อิ่มกินหยังก็คือจังมันบ่ บ่แล้วค่ะพี่น้อง ค่ะตำบ่ได้คือเก่าเมื่อวานก็กินตำเด้อค่ะเมื่อวานแต่ว่าก็เฮ็ดคลิปอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้ลงเนาะค่ะเพราะว่า อันเก่าก็ตอบบ่แล้วจ้าเทื่อค่ะเน็ตก็บ่ดีค่ะโอ้ยละอ่อนซ้อนนำเน็ตเพราะว่าช่วงนี้เนาะค่ะเนาะเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่บ้านหลายเนาะโฮมออฟฟิศกันเนาะค่ะก็เลยแย่งเน็ตกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง ว่านี่ซักผ้า ซักผ้าแล้วตากผ้าไว้ข้างนอก ย่านฝนตกห้ามผ้า เพราะว่ามันแหล่อันเอ็นอ้อมข้างอ้อมแอวอ่างอ้อมหมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้อง เลยบ่ได้ไป สักพักกระแดดมาสักพักก็ ครึ้มมา <coughs> แต่ว่าทางผีเป็นเห็นข่าวว่าฝนตกเนาะ เห็นเนาะ มามาค่ะทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อบ่ได้เอิ้นชื่อก็มามาน้ำกันมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ อืม <coughs> ดูตังแดนห้อง ว่าพื้นว่า กินหยังก็คือจังแซ่บเปิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเอามาขาดข้าวปุ้นไว้ล่ะพี่น้อง เผ็ดดีเด้อพี่น้องพริก น้องตายก็ มาแล้วน้องตาย อืม คันว่าเอื้อยบ่เฮ็ดคลิปกินก็เอ้ยกินฮอดคลิปกิน น้องตายก็ได้เนาะ น้องตายอ่ะ <coughs> บอกวิธีเย้าเนาะ ว่า อันผักหอมเปรย์นี่เย้า ซื้อจากร้านไทยมาปลูกค่ะพี่น้อง บ่แม่นซื้อจากร้านไทยมาปลูกติล่ะ ซื้อจากร้านไทยมากิน แล้วบัดนี้ก็จงฮากมันไว้เนาะ ฮากกับเหงามันไว้ บัดนี้เอามาเสียบไว้ค่ะพี่น้อง เสียบหลายต้นค่ะแต่ว่าหั้งติดอยู่ประมาณสองต้น แล้วบัดทีนี้เย้าก็บ่กล้าเด็ดเด้ แต่ว่าเด็ดเอาไว้เหลืองๆทิ่ม บัดนี้เย้าก็ปล่อยให้มันเป็นใน แล้วบัดนี้อัน ได้คำแนะนำมาจากน้องตายน้องตายอยู่ออสเตรเลียเนาะค่ะน้องตายตะกี้ก็เฮ็ดช่องเฮ็ดช่องซุมื้อก็เฮ็ดช่องค่ะแต่ว่า น้องตายเลายากลูกน้อยเลาเนาะ เราก็เลยบ่ได้ บ่ได้สานต่อค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็สิสานต่ออยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องป้องไปท่านใดที่ยังบ่รู้จักน้องตาย เดี๋ยวเยาสิลง ชื่อน้องตายเนาะค่ะเดี๋ยวเยาสิสิแชร์ให้พี่น้องเข้าไปติดติดตามเนาะค่ะน้องตายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็ <coughs> ต้องอยากลูกน้อยเล่าเนาะค่ะเราก็เลยบ่ได้สานต่อ YouTube อีกเนาะค่ะเนาะแล้วก็บัดทีนี้น้องตายเราต้อง stop ลง stop stop ซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่า ลูกน้อยเราก็เดี๋ยวก็แม่ อาจังซั่นจังซี่เนาะก็บ่สิว่า ลูกก็สิว่าบ่สนใจลูกประมาณเนาะค่ะเราก็เลย stop ไปก่อนเนาะค่ะเราปลูกผักงามค่ะค่ะมักพริก มักแกเคี่ยมมักฮุ่งเนาะผักกะงอกกะแง่งผักไผ่ผักคันจองหั่นล่ะค่ะอ่าแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราปลูกงามเบิดเนาะค่ะเนาะก็ได้คำแนะนำมาจากน้องตายเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วก็เนาะค่ะเนาะคิดฮอดน้องตายตะกี้ก็ได้คุยกันทาง ทางอ่า เมสเซจเนาะค่ะเนาะก็เอิ้นหยังก่อนล่ะ เผ็ดเด้อค่ะพี่น้องเผ็ด <laughs> แล้วก็บัดที่นี่หลังๆมาเพิ่นก็แบบคล้ายๆว่าเวลาออสเตรเลียกับเวลาเยอรมันเนาะค่ะมัน มันห่างกันหลายเนาะค่ะเนาะเวลาของประเทศไทยกับเยอรมันก็ห่างกันหกชั่วโมงเนาะ ห่างกันสิบชั่วโมงเนาะค่ะประเทศออสเตรเลียกับประเทศเยอรมันเนาะห่างกันสิบชั่วโมงเวลาเยาตื่นเช้าขึ้นมาเยาโทรไปจังซี่ก็ เป็นช่วงที่เรากำลังยากเนาะ เราก็เลยบ่ได้โทรหาเพิ่นเนาะ จ้ะแต่ว่าเราก็บ่เคยขาดขาดการติดต่อจากเย้าเนาะค่ะเราก็มาเบิ่งคลิปให้เย้าทุกคลิปเลยเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นคลิปเฮ็ดคลิปกินเนาะค่ะเนาะเป็นน้องสาวที่ดีมากเนาะค่ะพี่น้อง อืม มมต่อพี่น้อง เว้าแล้วก็มมต่อ มาค่ะพี่น้อง <laughs> เผ็ดเด้พี่น้องเผ็ดเด้ อย่าปลูกพริกเผ็ดกับอีพอ เย้ากับอีพอปลูกพริก เผ็ดแต่ว่าเย้าปลูกพริกบ่ดกทอพอ พอปลูกพริกดกดกค่ะพี่น้อง เฒ่าแม่ก็ปลูกดก แป้งบ่เผ็ดเฒ่าแม่ปลูกพริกบ่เผ็ด <laughs> เนาะค่ะแม่ไอด้า มันได้ค่ะพี่เพ่น รู้จักพี่จ๋า <laughs> เผ็ดค่ะพี่น้อง เอ้ย ฟง โอ้ยเผ็ดแห้งค่ะบัดนี้เนี่ย อืม เผ็ดน้ำตาแตก น้ำตาแตกน้ำตาแตนพี่น้องเอ้ย โอ้พี่เจ้าของปลูกเองเผ็ดคักเนี่ยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ปากบานเลย น้ำตาแตก บ่กล้าเช็ดตา ย้านแสบ อืม อ๋อ น้ำตาไหล อืม ทั้งไห้ทั้งกิน กินมันแค่ๆพี่น้อง แก้เผ็ด โทษอะไร คลิปนี้ โห เยี่ยมค่ะพี่น้อง ทั้งกินทั้งไห้ สะใจค่ะพี่น้องมาดิซื่นมองกล้องเลย <laughs> หมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านหมักพริก หมักพริกมันแดงบ่หลายเนาะค่ะเนาะยาวก็เลยว่ายาวบ่เก่ง แล้วบัดทีนี้ยาวคิดว่ายาวกิน บ่เผ็ดแล้วมันบ่ซื่นค่ะ ยาวเลยไปลองซิมไปลอง เอาหมักพริกเจ้าของมาตำลองเบิ่งค่ะ ประมาณ ประมาณแปดเก้าหน่วยนี่ล่ะบ่หลาย บ่หลายค่ะแต่ว่าบัดทีนี้ ยาวคิดว่ามันสิบ่เผ็ดค่ะ <laughs> ยาวเลยเอาหมักพริกอัน หมักพริกเผ็ดโดดๆใส่หน่วยหนึ่ง อุ้ยพี่น้อง ปกติหมักพริกโดดๆพริกหมักพริกเหลืองๆนะคะ ใส่สามหน่วยกับบ่เผ็ดปานนี้ <laughs> หมักพริกเจ้าของปลูกเยี่ยมเลยค่ะเผ็ด จะปลูกพริกเผ็ดคือพอเลยค่ะ <laughs> อู้ทั้งกินทั้งหายดีนะคะเบิ่งท้ายคลิปเนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมยาวจนจบคลิปเนาะค่ะ <laughs> เอ่อ ปลื้มใจค่ะปลื้มใจที่พริกมันเผ็ดเนาะค่ะเนาะ อยากพอจังสี่ได้ไว้ได้หลายเนาะค่ะเนาะปลูกไว้ได้หลายจังสี่จังสี่เนาะค่ะก็ตากแดดไว้เนาะพริกแห้งค่ะไม่ใช่พริกป่นเนาะ เพราะว่าย่าไปไปซื้อบักพริกแห้งมาแล้วมามาขัวป่นแล้วมันบ่เผ็ดเนาะค่ะ เอ่อ สิพยายามปีหน้าหลายแน่นอนเนาะค่ะปีหน้าไว้เนาะค่ะปีนี้ปลูกได้หน่อยๆนึงค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะอืม ทั้งหมดทั้งจมสิบหกนาทีขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า